เคอร์เคสผมว่าเขาเล่นยังไม่เข้ากับเพื่อนร่วมทีม มันก็เลยทำให้ฝั่งซ้ายของลิเวอร์พูลอ่ะมันไม่ได้มีตัว support กักโปมันก็เล่นยากไปด้วยเราก็ต้องแฟร์กักโปไปเหมือนกันนะครับแต่ว่าเคอร์เคสอ่ะต้องพัฒนาจุดนี้ขึ้นมาเลยเพราะว่าระหว่างเติมอ่ะชอบจ่ายพลาดง่าย บางวันก็เล่นรับดีก็ต้องให้มันแบบที่เปิดเข้ามาเคลียร์ได้บางวันก็เสือกไปเล่นเกมรุกเติมขึ้นไปตรงจังหวะ final third ดีมันไม่ได้แย่แบบโอ้โหเล่นโคตรแย่นะมันชอบพลาดส่วนใดส่วนหนึ่งของเกมแต่มันมีความพลาดอย่างนั้นอ่ะสลับกันไปทุกแมตช์นะครับผมว่าวันนี้เคอร์เคสพลาดง่ายๆก็เยอะเหมือนเดิมนะครับเติมขึ้นมาเกมรุกก็ยังไม่ค่อยโอเคแต่วันนี้มันได้ประตูไงหลายคนก็จะไปมองข้ามว่าเฮ้ยเคอร์เคสโอเคอยู่ไม่ได้ประตูแต่จริงๆแล้วดูการเล่นดิถ้านอกจากลูกประตูอ่ะผมว่าเคอร์เคสด้อยในหลาย ๆ อย่างมากนี่ท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหมก็กดตองเจ็ดมาแล้วกันนะครับกักโปอ่ะเล่นอย่างนี้อยู่แล้วมันเล่นอย่างอื่นไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรมันทางอาร์เนสเลือกที่จะเก็บเขาไว้ก็ต้องเล่นแบบนี้มันไม่ใช่ความผิดเขาอย่างเดียวที่เขาเล่นได้แค่แบบนี้มันคือความผิดทีมที่ทุกอย่างยัดไปฝั่งเขาเยอะเกินไปแล้วมันไม่มีมิติไปฝั่งซาร่าซาร่าชอบแบบหายออกจากเกมไปเยอะเพราะเพื่อนแม่งจ่ายบอลขึ้นมาฝั่งซ้ายบ่อยเกินไปมันต้องไปซ้ายขวาบ้างให้คู่ต่อสู้มันต้องเดามันต้องมีมิติเยอะขึ้นใช่ไหมเวียแต่ต้อง active กว่านี้เวียสผมเห็นหลายจังหวะมากชอบวิ่งหนีบอลนะท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมป่ะ บางทีเขาชอบยืนอยู่ตรงช่องนั้นน่ะ pocket ตรงนั้นน่ะกระเป๋าตรงนั้นน่ะที่มันเป็นช่องกองกลางตัวรุกหน้ากรอบเขตโทษตรงหัวกะโหลกเงี้ยเขาชอบยืนอยู่นั้นน่ะแล้วพอเพื่อนจ่ายบอลอะไรไปเสร็จปั๊บเขาจะยืนอย่างนั้นเขาจะไม่มีวิ่งเข้าไปหรือบางทีเขาจะเข้ามาแล้วก็ไปอยู่ในเขตโทษดองอยู่นั้นน่ะมันต้องขยับเขยื้อนหน่อยหา option ให้เพื่อนจ่าย ไม่หรือบางจังหวะเงี้ยคู่ต่อสู้ทุ่มอยู่เพื่อนกำลังบีบอยู่เวียดแม่งยืนอยู่เงี้ย ขยับมานิดนึงผมว่าเขา passive เกินไปแล้วพอคุณเป็นกองกลางตัวรุกในราคาแบบนี้คุณต้อง active กว่านี้ คุณต้องเป็นผู้นำอ่ะคุณต้องเข้าไปเก็บบอลขอเพื่อนเออเอาบอลมาให้กูเดี๋ยวกูเลี้ยงกูสร้างสรรค์เกมมาขอบคุณสปอนเซอร์เราก่อนนะครับ KAÏ Grooming นะครับท่านผู้ชมก็ผู้ชายนะก็ควรจะดูแลน้องชายตัวเองให้ดีๆนะครับเพราะว่าอย่าไปปล่อยให้มันแบบฟูอ่ะนะเราต้องแบบพยายามรักษาสุขภาพไม่ให้เกิดแบคทีเรียขึ้นไม่ให้เกิดเชื้อรานะครับแล้วก็ตอนนี้เขามีผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับนี่ดีมากๆเลยนะครับ Intimate Cleanser นะเป็น KAÏ Cleanser นะครับอันนี้ก็จะถูกสร้างมาให้ พี เอช เข้ากับน้องชายของผู้ชายนะครับก็ท่านผู้ชมสนใจก็ลองดูได้นะครับอันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะครับนี่ผู้ชายนะครับก็ควรใช้จริงๆนะเพราะว่าเราอยู่ในยุคปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับไม่บาดไม่เป็นตอนะท่านผู้ชมเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับไม่คันนะครับใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับจริงๆท่านผู้ชมจะใช้โกนหนวดหรือจะอะไรก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำให้แกะเปลี่ยนใบก่อนแล้วกันนะครับแยกใช้นะครับใบเนี่ยเปลี่ยนง่ายมากนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยเขาทำมาเพื่อไม่ให้บาดเด็ดขาดเลยนะตรงนี้ดีมากล้างง่ายด้วยนะครับกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมสนใจแล้วตอนนี้แพ็คคู่รวมถึง KAÏ Cleanser นะครับที่มี salicylic acid ช่วยทำให้รูขุมขนของตรงนั้นของเราเนี่ยสะอาดและไม่มีกลิ่นด้วยนะครับตอนนี้รวมกันเป็น หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บาทนะครับท่านผู้ชมเราใช้กันมานานมากแล้วนะครับกล่องต้องเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่ามีคนก๊อปเขาเยอะมากนะครับและให้ดีสุดก็ซื้อตามลิงก์ข้างล่างของเราก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำอันนี้จริงๆ KAÏ Cleanser เป็น product ที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อดูแลผู้ชายจริงๆนะครับไม่มีใครแคร์คุณเท่า KAÏ Grooming แล้วนะครับจริงๆเขาออกแบบได้ดีมากเพราะว่าเปลี่ยนใบมีดโกนง่ายปกติแล้วถ้าผมถอดมาอย่างเงี้ยสปริงอะไรหลุดไปหมดแก้ไม่ได้ซ่อมไม่ได้พังทิ้งจำได้ป่ะแต่เนี้ยถอดง่ายทุกหกเดือนเปลี่ยนเอานะครับ